สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพรstory วันนี้ย่าพรจะต้มแซบคากินะคะ กับตีนไก่ค่ะ สองอย่างนะคะมารวมกัน เราก็เปิดกระทะนะคะ แล้วเราก็จะคั่วพริกขี้หนูแห้งก่อนค่ะ ใช้คั่วนะคะ ไม่ต้องทอด คั่วก็ไม่ต้องเปิดไฟแรงนะคะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ก่อน แล้วก็เอาขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องสมุนไพรค่ะ รากผักชี หอมแดงค่ะ ตะไคร้ค่ะ ลงไป แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือไปครึ่งช้อนชา แล้วก็ใส่มะขามเปียกนะคะ ใส่ไปทั้งเม็ดเลยค่ะ เอาไปต้มนะคะ ใส่น้ำปลาลงไป1ทัพพีค่ะ คากินี่ก็ย่าพรเราไปต้มมา1น้ำแล้วนะคะ ต้มเพื่อที่จะค่อยสุกไวๆ ใส่คากิลงไปค่ะ แล้วก็เติมน้ำอีกหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตีนไก่ใส่ลงไปนะคะ เราต้มนะคะ ต้มแซ่บรวมกันค่ะ ตีนไก่ กับคากิ ตีนไก่หรือขาไก่ค่ะ คากิมันก็เป็นขาหมูนะคะ ตีนไก่นี่ ก็ต้มมาแล้วหนึ่งน้ำนะคะ น้ำ ตีนไก่ขาไก่เนี่ยค่ะนะคะ ก็รวมกับ ขาหมูหรือคากิ ก็จะเป็นรสที่อร่อย อร่อยนะคะ แล้วก็กลมกล่อม เดี๋ยวเราก็ปรุงให้เผ็ดๆนะคะ ต้มไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่พริกแดงจินดาลงไปค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้มแซ่บนี่ก็ต้องเปรี้ยว เผ็ดเค็ม ถึงจะอร่อยนะคะ รสจัดจัด ลองชิมน้ำแกงหน่อยนะคะ ว่ามีรสเปรี้ยวรสเค็มหรือยัง ขาดรสเผ็ดนะคะ เพราะว่าใส่พริกไปหน่อยนิดเดียว เดี๋ยวเราจะใส่พริกป่นลงไปค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่มะเขือเทศนะคะ แล้วก็ใส่พริกป่นค่ะ เดี๋ยวก็ต้องชิมน้ำแกงก่อนนะคะ ว่าเผ็ดแค่ไหน ถ้าไม่เผ็ดเราก็เติมภายหลังได้ค่ะ เวลาเราตักขึ้นไปนะคะ เราก็เติมเอา เพื่อให้ได้รสเผ็ดจัดจ้าน เปรี้ยวเค็มเผ็ดค่ะ เผ็ดได้แล้วนะคะ เผ็ดมากๆเลย เพราะว่าใส่ไป2ช้อนโต๊ะเครื่องเทศ ใส่พริกป่นไป2ช้อนนะคะ ใส่ใบมะกรูดค่ะ ใส่น้ำปลาอีก1ช้อนโต๊ะนะคะ เอาให้รสจัดๆหน่อย แล้วก็ใส่ผักชีฝรั่งค่ะ ผักชีไทยค่ะ พริกขี้หนูแห้งค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ ปิดกระทะได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ต้มแซบคากิตีนไก่ของย่าพรนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ